ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับจากช่องจำนอง พาม่วนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ทางแอดก็มีแนวทางมาฝากนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่รอคอยนะครับเนาะวันนี้ก็มีแนวทางนะครับแนวทางของแม่บัวนะครับแม่บัวคนฝันแม่นนะครับเนาะ นะครับในครั้งนี้เนาะงวดที่แล้วก็บอกเข้าอยู่นะครับเนาะอ่าฝันเข้าคือเก่านะครับงวดนี้ก็มั่นใจนะครับมั่นใจนะน่าจะเข้าคือเก่านะครับเนาะเพราะว่าเลขของแม่บัวนี้นะฮะ มีไม่มีไม่มีกี่คู่นะครับมีอยู่สามคู่นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะมีอยู่สามคู่เองนะครับเนาะนะก็มีไปกลับนะครับเนาะไปกลับบนล่างนะครับเนาะก็ถือว่าสามคู่นะครับเนาะก็ถือว่าไม่หลายแล้วก็นะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่ ได้ชมนะครับเนาะก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามไปด้วยนะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะมันเป็นแค่แนวทางเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเป็นเลขฝันของแม่บัวนะครับเนาะนะครับแม่บัวก็มาบอกบุญนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าใครมีโชคมีลาภนะครับเนาะหรือว่า นะครับอยากไปสร้างศาลาช่วยแม่บัวนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ไว้ให้นะครับเนาะมีเบอร์ติดต่อนะครับกับแม่บัวนะครับเนาะ ถ้าใครมีโชคมีลาภกับแนวทางของแม่บัวเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ใจบุญนะครับเนาะ ที่ใจบุญสุนทานนะครับเนาะร่วมทำบุญนะครับเนาะ สร้างศาลาการประเรียนนะครับเนาะศาลานะครับเนาะ นะครับก็สร้างมาประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับเห็นแม่บัวบอกว่าประมาณสองปีกว่านะครับเนาะ แล้วก็ นะก็ถือว่าใหญ่นะครับเนาะหลังใหญ่นะครับศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับเนาะเสามีแปดสิบสี่ต้นพุ่นเด้อนะครับเนาะใหญ่มากนะครับเนาะถือว่าใหญ่นะครับเนาะ ขนาดเสาสี่สิบไอแปดสิบสี่ต้นนี้คือใหญ่มากนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะนะถ้าผู้ใดนะครับมีโชคมีลาภนะครับเนาะอยากทำบุญนะครับก็ติดต่อสอบถามไปหาแม่บัวได้เด้อนะครับเนาะนะแต่เดี๋ยวว่างวดนี้ก็จะลงทางช่องแอดนะครับจำนอง พาม่วนนะครับเป็นงวดแรกนะครับเนาะก็ให้ เอฟ ซี ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสูตรนะครับมันเป็น อ่าเป็นเลขฝันนะครับไม่ใช่เลขสูตรเด้อนะครับ เอฟ ซี นะเป็นเลขฝันของแม่บัวนะครับเนาะนะแต่ว่าแม่ฝันแม่นนะครับเนาะนะ ว่าวันนี้นะครับแม่จะให้แนวทางตัวไหนนะครับก็ให้ เอฟ ซี ไปดูกันนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะเราว่า เอฟ ซี นะจะได้เอาไป ตัดซื้อนะครับของตลาดกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะ ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับเนาะเลขฝันนะครับเนาะไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับเนาะอ่ะ เบาไหลนะครับปอดใจห้างนะครับเนาะเออเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันอ่ะไปดูกันเลยครับ ครับมาเรามาดูกันเลยนะครับเนาะ อ่าเลขของ แม่บัวนะครับเนาะแม่บัวนะครับเนาะวันนี้นะครับมีแนวทางของแม่บัวนะครับเนาะ แนวทางนะครับ แนวทางนะครับเนาะ รัฐบาล แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะวันนี้นะครับ ก็เอามาฝาก นะครับเป็นของแม่บัวเด้อแม่บัวคนฝันแม่นนะครับเนาะ นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แม่บัว ฝันแม่น นะครับ นะครับเนาะฝันแม่นนะแม่บัวฝันแม่นนะครับ นะงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับหนึ่งตุลาคม นะหกเจ็ดนะครับเนาะ บนล่างนะครับเนาะให้เป็นบนล่างเลยนะครับเนาะ นะบนล่างนะครับนะเพื่อไม่ได้พลาดเนาะ นะเอาทางบนทางล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับ เอฟ ซี กลับนะครับ บนล่างนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อนะครับเพราะแม่บัวฝันแม่นก็บอกว่าเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ มันมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดนะครับมีโชคมีลาภมีหมานเด้อนะครับเนาะ ที่จะไปร่วมทำบุญกับแม่บัวนะครับเนาะนะไปสร้างศาลาช่วยกันนะครับเนาะ ไปสร้างศาลาช่วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรศัพท์ของแม่บัวไว้ให้เด้อนะครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับถ้ามีโชคมีลาภนะครับหรือว่าอยากทำบุญนะครับเนาะ อยากสร้างศาลานะครับเนาะ เสาแปดสิบสี่ต้นนะครับเนาะ แม่บัวก็บอกว่าสร้างมาประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับเนาะ ก็ยังไม่สำเร็จเนาะก็อาศัย เอฟ ซี นะครับเนาะที่มีโชคมีลาภนะครับเนาะ คนที่ร่วมที่ใจบุญนะครับเนาะที่ใจบุญสุนทานนะครับเนาะที่จะมาร่วมทำบุญนะครับเนาะ เดี๋ยวดูที่ว่าแม่บัวให้ สามคู่ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะมี ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์กลับให้พร้อมเลยนะครับเนาะ นะ ศูนย์แปด แปดศูนย์นะครับเนาะ นะแอดกลับให้เรียบร้อยนะครับเนาะกลัว เอฟ ซี ไม่กลับนะครับเนาะ นะครับ นะ แม่บอกว่า คันหลักร้อยนะครับถ้าชอบก็แม่ชอบนะครับเนาะอ่าไม่ต้องก็ได้นะครับแม่บอกว่า อ่าเป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะหนึ่งนะครับเนาะถ้าอยากเป็นหลักร้อยก็เอาหนึ่งมาใส่นะครับเนาะเอาหนึ่งมาใส่เนาะ ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ นะช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับแม่บัวฝันแม่นนะครับเนาะ ลงช่องจำนองพาม่วนนะครับเป็น เป็นงวดแรกนะครับเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อคุณแม่เอ้ยนะครับเนาะ งวดแรก ห้า สามเก้าเจ็ดหกหกเก้านะครับนี่เบอร์แอดเดอร์นะครับเดี๋ยวเบอร์แม่บัวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาเบอร์ของแม่บัวลงให้นำแน่นะครับเนาะนะครับเพื่อ เอฟ ซี นะครับเนาะ จะได้โทรศัพท์พูดคุยนะครับสอบถามนะครับเนาะ นับทางของแม่บัวนะครับเนาะ เดี๋ยวเขียนตรงไหนของแม่บัวนะครับเนี่ยเอาตรง ตรงไหนดีนะครับเนาะเอาข้างล่างนี้ได้ไหมเออได้ได้นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะลงเอาเบอร์ของแม่บัวให้นี่เด้อนะครับ เบอร์โทรแม่บัวอยู่ทางใต้นี่เด้อนะครับเนาะ นะครับ ศูนย์แปดหก เอาชัดๆนะครับศูนย์แปดหก สองสอง ห้า หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ หกหนึ่ง สี่ ศูนย์นะครับเนาะ นะเบอร์แม่บัวเด้อ นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่จะ โทรสอบถามนะครับแม่บัวนะครับการทำบุญหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเนาะ หรือว่าจะไปถามตัวเลขแม่บัวหรือว่า ปรึกษาเรื่องอะไรนะครับหรือว่าไปทำบุญนะครับก็ นะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับโทรได้นะครับเนาะนี่เบอร์แม่บัวอยู่ข้างใต้นี่เด้อ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะครับศูนย์แปดหก สองสองห้า หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับเนาะ นี่คือเบอร์ของแม่บัวนะครับเนาะนี่นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้แม่บัวก็ให้ศูนย์เจ็ดนะครับก็เลยกลับให้ด้วยนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับเนาะ นะเลขมีแค่สามคู่นี่นะครับเนาะนะอันนี้ก็เป็นตัวกลับนะครับเนาะก็ขอให้เป็นบนล่างด้วยนะครับเนาะเป็นบนล่างด้วยเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะอย่าอย่าเอาแต่ข้างบนนะครับแล้วก็กลับด้วยนะครับ เอฟ ซี กลับด้วยนะครับ นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถสามารถรู้ได้นะมันออกข้างล่างหรือออกข้างบนหรือออกตัวกลับไม่กลับเด้อ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจะเสียดายนะครับเนาะอ่ะก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะแนวทางรัฐบาลไทยแม่บัวฝันแม่นนะครับเนาะแม่บัวฝันแม่นนะครับงวดแรกนะครับเนาะหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับบนล่างนะครับให้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับช่องจำนองพาม่วนนะครับนี่เบอร์ติดต่ออันนี้เบอร์ของแม่บัวอยู่ข้างใต้เด้อนี่เด้อนี่ครับมีเบอร์ของแม่บัวนะครับเนาะ นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่จะติดต่อสอบถามนะครับแม่บัวก็ นะครับเบอร์อยู่ข้างใต้นี่เด้อนะครับเบอร์แม่บัวนะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาสีระบายไปให้ นะครับไฮไลท์ไว้ให้จักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวจะ นี่ครับนี่ของแม่บัวเด้อนี่ นะครับนี่ของแม่บัวนะครับ นะให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปดังๆคลิปเด็ดๆนะครับเนาะอันไหนดีอันไหนเด็ดอันไหนดังนะครับเดี๋ยวก็จะจัดมาให้นะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ได้ไปลักของใครมาเด้อนะครับเนาะนะก็เอามาจากเจ้าของสูตรนะครับเนาะเจ้าของคนเลขฝันนะครับเนาะนะเราไม่ได้สัมภาษณ์ด้วยเสียงแล้วก็ แม่ก็ให้เอามา มาพูดเอาเองนะครับเนาะมาพูดเอาเองบ่เป็นหยังนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นแนวทางคือเก่านะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกโชคดีทุกคนนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับใครมีโชคมีลาภก็ไปนะครับเนาะนะร่วมทำบุญกับแม่แม่บัวกันนะครับเนาะนี่ครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างใต้นี่เด้อนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเด้อหนึ่งตุลาคมนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ